สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ1สัปดาห์ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งของทางสหรัฐเกิดขึ้นนะครับผมวันนี้รายการเดิมครับหมีดุกระทิงเดือดครับผม
เดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวหนอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อันนี้พี่กระทิงสุดสวยนะคะ ใครเป็นขาซื้อนะคะ รอซื้ออยู่ส่งสติกเกอร์เข้ามานะคะ แสดงตัวเข้ามาได้เลยนะคะ ว่า ในช่วงผันผวนในสัปดาห์หน้าเนี้ยนะคะ เรากำลังจะเตรียมกำเงินไว้แล้วเนี่ยไปขายบ้านขายรถนะ มารอซื้อทอง
อ๋อสุดยอดเลยครับผมแต่จะได้ไปอยู่ที่ไหนก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
ครับ
โอเคพี่หมีก็
เช็คเสียงก่อนไหม
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะฮะ
เช็คเสียงก่อนไหม
ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงกันหรือเปล่าครับผม
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนได้ยินนะคะ
โอเคชัดเจนครับผมวันนี้ อ่า สวัสดีครับคุณกรณ์ทิพาครับผม FC ครับผม
อันนี้เจ้าประจำ FC ครั้งไหนไม่เจอนี่ใจหายเลยนะต้องเจอพี่กรณ์ทิพานะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะพี่กรณ์ทิพาตอนนี้อยู่ฝั่งไหนคะเป็นพี่กระทิงหรือว่าเป็นพี่หมี
หรือเป็นพี่หมีครับผม
<laughs> เรารอซื้ออยู่หรือว่าเรารอขายอยู่นะคะ เดี๋ยวจริงๆจริงๆนักลงทุนเขาจะทราบไหมว่ากระทิงคืออะไรหมีคืออะไร
รอซื้อ น่าจะทราบนะครับผมว่าเรา
กระทิงก็คือ
ก็
ขวิดนะ
ใช่ขิดขึ้นครับผมก็ตามการ
อ่า
ต่อสู้ครับง่ายๆถ้าหมีก็ตะปบลงเอามือตะปบ
อ่า ก็คือถ้าที่ฝั่งไหนที่อยู่กระทิงก็คือหวังที่จะรอซื้อเพื่อให้ราคาทองคำไปที่ทางขาขึ้น
ขึ้น ครับผม
ส่วนพี่หมีก็คือ
ก็คือตะปบลงอยากให้ทองคำลงก็อยู่ที่ว่าถ้าเป็นฝั่งของพี่กระทิงถ้าพี่กระทิงขวิดไปแล้วพี่หมีตบมาเจอเขาของกระทิงไปก็เรียบร้อยขึ้นต่อนะครับผม
อ่า <laughs> ค่ะ
ช่วงเวลาอย่างนี้ครับการรอคอยของการเลือกตั้งก็อาจจะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยจะค่อนข้าง เงียบนิ่งในกรอบแต่ก็บางท่านบางนักลงทุนบางท่านก็อาจจะมองเห็นว่าระหว่างที่วิ่งในกรอบเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับผม
พูดง่ายๆก็คือมันวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ เก่งแบบไร้ทิศทางไซด์เวย์
ครับผม
ไม่เลือกทางนะคะ ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลง
ครับผม
อยู่ดีๆวันหนึ่งขึ้นไป 1,930 สักพักลงมา 1,890 เหรียญแล้วก็วิ่ง
อ่าฮะ
sideway ในลักษณะนี้
ใช่ครับผม
สำหรับท่านที่รอย่อซื้อระยะกลางระยะยาวก็อาจจะมองว่า เอ้ย ทำไมทองมันไม่ไปไหน
ใช่ครับอาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่แบบว่ามองระยะไกลๆหน่อยอะไรครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เรามาบอกกันนะคะว่าสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งค่ะ ในส่วนของราคาทองไทยเนี่ย เพราะสาเหตุอะไรที่เดือนนี้วิ่งในกรอบไซด์เวย์แบบไร้ทิศทางนะคะ แล้วก็ในเดือนหน้าเนี่ยมีอะไรที่สำคัญบ้างค่ะ
ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม
ค่ะ
จากเห็นจากรูปนะครับเป็น
ยิ้มกว้างมาเลย
ยิ้มกว้างเลยครับผมเห็นแต่ไกลครับอยู่ประมาณ
<laughs>
200 เมตรก็ยังเห็นครับเป็นโจไบเดนนะครับผมว่าหลังจากดีเบตรอบสุดท้ายเนี่ยก็คือเปอร์เซ็นต์นำมาเลยครับผม 52% นะครับผมแต่จากความเป็นจริงก็อาจจะต้องรอดูกัน
Blue Wave
รอบสุดท้ายครับว่าผลออกมานะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
อย่างตอนนี้ก็คือทางไบเดนเขามีนำอยู่นะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจช่วยเหลือนะคะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับของทางสหรัฐ
ค่ะ ก็ตอนนี้เพโลซี่ก็ยังมองว่าขอดึงไปก่อนนะคะ
อาจจะดึงเวลาดึงเกมมีอะไรหรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวรอจบเลือกตั้ง น่าจะจบเลือกตั้งนะคะ ผลถึงจะออกมาว่ามาตรการช่วยเหลือจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ครับผม
แล้วก็ Second Wave ค่ะ ในส่วนของผู้ติดเชื้อนะคะ ที่กลับมาติดเชื้อสูงและมีผู้เสียชีวิตสูงขึ้นกว่าเดิมอีกครั้งนะคะ
ไม่มีแบบว่า ท่าทีลดลงเนี่ยก็คือยากเลย ใช่ครับก็ติดไปเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะฮะตอนนี้นะครับผม
ติดขึ้นติด <laughs> ค่ะ โดยล่าสุดนะคะ มีผู้ติดเชื้อ 43.32 ล้านราย
อ๋อ
ล้านรายนะคะ แล้วผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตกว่าเกือบ1,200,000รายไปแล้วนะฮะก็ถึงแม้จะรักษาหายไป31ล้านรายก็ยังค่อนข้างน่ากังวลอยู่นะครับใน
ก็ประธานาธิบดีกับรองประธานาธิบดีเขาก็นะ
ใช่ก็มี
อินเทรนด์กับเขาด้วย
ใช่ครับผมมานิดนึงนะครับว่าอาจจะได้รู้ครับว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะแต่ความเป็นจริงแล้วอย่าเลยดีกว่า
<laughs> จะได้ ใช่เราไม่ต้องรู้ก็ได้นะ
ครับผม ใช่
<laughs> ถัดมาที่ปริมาณการถือครองทองคำค่ะ เดือนนี้เดือนตุลาคมเน็ตเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เดือน 10แล้วนะครับก็อีก2เดือนเท่านั้นจะหมดปีก็ หลังจากที่
เขียวมาตลอดนะ
ซื้อเขียวมาตลอดครับมาเดือนนี้ก็มีขายออกมานะครับสุทธิก็คือตอนนี้บวกลบในเดือนตั้งแต่ต้นเดือนมาถึงปัจจุบันก็ขายสุทธิอยู่ที่ 5.09 ตันนะครับแต่เพียงแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย4วันทำการเนี่ยก็เทขายออกมาอย่างเดียวเลยครับผม
ขายติดติดติดมาเลยค่ะ
ใช่ครับก็ต้องจับตาดูกันด้วยครับว่าของกองทุน SPDR เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง
จะล้อหลอกหรือเปล่า
ใช
พี่กระทิงก็ยังมองว่า
่
SPD อาจจะล้อหลอกก็ได้นะ
ก็ไม่แน่
ทำมาเป็นขายแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้า
ขายให้ซื้อแอบซื้อหรือเปล่า
ขาย
นะฮะก็ลองดูครับผม
ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของกรอบราคา
อ่า
ที่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมเดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคมเนี่ย ราคาทองคำวิ่งในกรอบ แต่ว่า รายทิศทางไม่ไปไหนนะคะโดยภาพรวมค่ะ
ครับผม
เห็นเส้นสีเทาจางๆตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือวิ่งในกรอบนี้มาตลอดเลยเพราะว่ารอ
ใช่ครับ
คือยัง คือพูดง่ายๆภาพรวม
ความยังชัดเจนยังไม่มีนะครับผม
ถูกต้องยังไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนค่ะ ราคาก็เลยวิ่งในลักษณะนี้นะคะอยู่ในกรอบแนวรับ
ครับผม
1,880 แล้วก็แนวต้าน 1,930 เห็นไหมคะ
ครับผมก็วิ่งในกรอบอยู่ก็50เหรียญอยู่เหมือนกันนะฮะ
แล้วพี่กระทิงว่าไงดีคะ สัปดาห์นี้เราเล่น เอ้ย พี่หมีว่าไงดีคะสัปดาห์นี้
พี่หมีเหรอครับสัปดาห์นี้ก็เอาจริงๆเลย รอดีกว่าครับ
เผื่อเล่นสั้นได้ไง
ซึ่ง เล่นสั้นก็อาจจะจากที่สังเกตนะครับว่าคืออาจจะขึ้นมาบริเวณ 1,915 ถึง 20 เหรียญนะถ้าแบบว่าถ้าสำหรับฝั่งพี่หมีเนี่ยอาจจะถ้าคันไม้คันมือเข้าสักเล็กน้อย
นิดเดียว
เพื่อให้หัวใจสูบฉีดนะครับแต่ถ้า
<laughs>
มีเข้าสถานะขายมาแล้วทางพี่หมีใช่ไหมฮะถ้ามันลงมาก็คือเน้นทำกำไรปิดเร็วดีกว่าแต่ถ้า ขึ้นไปยืน 1,930 ได้หรือทะลุขึ้นไปตรงเนี้ยก็ต้อง
คัดให้ไวอะ
คัดให้ไวครับผมช่วงนี้
<laughs> อย่าเพิ่งไปเสี่ยง
ทำกำไรก็ไวใช่ครับ
เพราะว่าเขาสะสมพลังอยู่เป็นเดือนนะ ถ้าเกิดเบรกนี่ก็คือไม่น่าที่จะขยับน้อยๆแน่นอน
ใช่ครับก็อาจจะเซกู๊ดบายกันเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็มาในส่วนของภาพรวมระยะกลางถึงระยะยาวบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะ ถ้าในกรณีที่ในเดือนหน้าค่ะ วันที่เลือกตั้งนะคะ เลือกตั้งวันที่ 3 ผลออกช่วงวันที่ 4 ตั้งแต่เช้านะคะจน
ช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องจับตาดูครับ
ทีนี้เนี่ย ถ้าเรารอซื้อล่ะ ถามว่าซื้อตรงไหนดี
เราซื้อตรงไหนดีใช่ไหมฮะ
ถูกต้องไหมคะ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าให้แนวรับบริเวณ 1,880 สำหรับนักลงทุนที่รอซื้อค่ะ
ครับผม
พี่กระทิงก็มองว่าตรงนี้เก็บไปได้นะคะ นิดหน่อย แล้วรอดูค่ะ ถ้าในกรณีที่ในช่วงที่มีผลนะคะ มันจะมีแบบขึ้นทางไบเดนเขียวทาง
ก็คือการนับคะแนนของแต่ละที่ก็คือจะมาเรื่อยๆ
ทรัมป์เขียว ถูกต้องค่ะในช่วงนั้นน่ะราคามันจะค่อนข้างสวิงไปสวิงมา
ครับผม
เรากำเงินไว้ให้แน่นค่ะ
อ่า
แล้วรอซื้อยังจุดแนวรับที่สำคัญ ถ้าหลุดบริเวณ 1,880 เหรียญลงมาก็เก็บอีกส่วนหนึ่งค่ะ มาที่ 1,850
อ่าครับผม
แต่ถ้าหลุดบริเวณเนี้ยให้ชะลอแล้ว รอดูเลยว่า
อืม
คือภาพรวมอะค่ะ ตั้งแต่เขาขึ้นไปแตะที่ 2,075 เหรียญเนี่ย ยังไม่เคยหลุดบริเวณ 1,850 เหรียญเลย เห็นไหมคะอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่ไปทำไฮสูงสุด
อืมครับผม ครับผม
ดังนั้นค่ะ ถ้าเขา มีการหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ 1,850 เหรียญลงมาเนี่ย ให้ชะลอดูก่อนนะคะ แล้วไปรอเก็บ มาฟังพี่หมีพี่กระทิงในอาทิตย์ถัดๆไปก่อนก็ได้เสร็จแล้วค่ะ
อ่าครับผม
ค่อยไปรอเก็บบริเวณ 1,800 ถึง 1,750 เหรียญอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นแนวรับทางจิตวิทยาถัดไป แต่ถ้าเกิดว่าราคามันพุ่งไปเลยค่ะ ไปรอขายด้านบนทยอยเก็บ แล้วก็ไปรอขายด้านบนแถวๆ จริงๆเป้ามันจะอยู่แถวๆ 1,930
แนวแรกก่อน
อันนี้สั้นๆใช่ไหมคะแล้วก็พัน
ครับผม
แถวๆ 1,960 70 เหรียญนะคะ แล้วก็ 2,000 เหรียญถัดมาเลยนะคะ คือท่านใดที่ถือไว้ก็ถ้ามันพุ่งอย่างนั้นจริงๆก็รอ
ยิ้มเลย อ่า
let profit run ไปเลย
รออะไรครับผมยิ้มเลยฮะ
กลัวอะไรเราเงินเย็นอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าลงมาอันที่สำคัญสำหรับนักลงทุนขาซื้อนะคะ
อ่า
ที่เป็นฝั่งเดียวกับพี่กระทิงเนี่ย คือจับตาบริเวณ 1,850 เหรียญไว้ให้สำคัญแค่นั้นเองว่าอย่าลืมว่าถ้ามันหลุดลงมาเนี่ย
เออ
มือเนี่ยอย่าคลิกบ่อย อย่าเข้าถี่
อ่า อย่าลั่น <laughs> อย่าลั่นฮะ
อย่าลั่นให้รอดูก่อนนะคะ ว่าผลเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
อ่า
แล้วก็รอซื้อยังแนวรับถัดไปให้มันห่างกันสัก 500 บาท 700 บาทค่อยเข้า
อ่าครับผม
อันนี้คือเราพูดภาษาบ้านๆแล้วกันนะคะ
คือเหมือนง่ายๆแบบสมมติถ้าเราเข้าซื้อไปแล้วปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้าราคาลงต่อ เราก็อาจจะปล่อยลงไปซื้อด้านต่ำดีกว่าถึงแม้ว่าถ้าแบบว่าเราอย่าไปเสียดายว่าเฮ้ยเราไม่ได้ซื้อราคาต่ำที่สุดถูกไหมครับเพราะไม่มีใครรู้ถูกไหมฮะถ้าเราซื้อสมมติ1,850เหรียญเนี่ยเราก็รอดูแล้วถ้าหลุดก็ปล่อยหลุดไป
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเรา
เราซื้อในจุดที่มันมีนัยยะที่เรามองว่ามันจะได้ขายดีกว่า
อ่า ครับผมก็คือเหมือนว่าถ้าสมมติมันขึ้นต่อเราก็มองแล้วเฮ้ยอย่างน้อยมันขึ้นเราอาจจะไปซื้อที่แพงกว่าตรงจุดเดิมก็ยังโอเคถ้ายังเรามองเป็นขาขึ้นต่อดีกว่าซื้อแล้วปุ๊บเราไปทยอยซื้อเรื่อยๆแล้วมันลงต่อยาวไปตลอดก็จะค่อนข้างจะเจ็บหน่อยนะครับผม
ค่ะ แล้วฝั่งพี่หมีอะคะถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเราเป็นสาย short น่ะชอบขายอะค่ะ
อ๋อชอบขายก่อน
ชอบขายก่อนอะทำยังไงดีคะ
อืม ชั่วโมงนี้เอาจริงถ้าสำหรับพี่หมีถ้าใครไม่มีของไม่อยากให้ขายก่อนจริงๆครับ ก็อาจจะแบบแอบเข้าข้าง
เอ๊ะแต่ทางเทคนิคอะมันดูเหมือนจะลงนะ
ทางเทคนิคแต่ว่าชั่วโมงนี้ การวิ่งของราคาจะสังเกตเลยว่าถึงแม้ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะวิ่งในกรอบนิดนึงหรือว่า50เหรียญแต่ว่าพอดูเป็นราคาทองคำแท่งแล้วมันอาจจะวิ่งแค่200-300บาท
อืม
นะครับการเข้าสถานะทีนึงเนี่ยฝั่งขายก่อนเนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าช่วงนี้ถ้าแบบว่าราคาขึ้นปื๊ดไปเลยโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเนี่ยจะ ทางนักลงทุนก็คือ
คัดทันไหมคะคิดว่าจะคัดทันไหม
ยากครับผมเอาจริงๆน่าจะค่อนข้างยากอยู่ที่วินัยและจิตใจของลูกค้าของนักลงทุนดีกว่า
อ่า
นะฮะว่าแบบว่าเรามีการรับการขาดทุนได้เท่าไหร่นะฮะเพียงแต่ว่าเราอย่าแบบว่าฉันเข้าสถานะฉันขาดทุนแล้วฉันไม่ดูอันเนี้ยอันตรายนะครับเพราะว่าจริงๆ แต่ว่าเวลานักลงทุนที่จะอยู่ทางฝั่งพี่หมีเนี่ย ก็อยากให้อาจจะแบบมีซื้อไว้บ้างขึ้นไปค่อยขายดีกว่าบอกมองอาจจะมองเข้าข้างพี่กระทิงนิดนึงเพราะว่าช่วงเนี้ยการเล่นซื้อขายทองคำแท่งนะฮะก็อยากให้มีของถือไว้
อืม เป็นค่ะดีกว่าอือหือ
ดีกว่า ดีที่สุดครับ นะฮะพอค่อนข้างเสี่ยงถือว่าเสี่ยงเลยกับช่วงที่ผ่านมานะครับ
รอก่อนละกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหลุด1,850แล้วเป็นทิศทางขาลงเมื่อไหร่
อ่า อ่า
ก็ตามที่คุณหมอกิจชรัตน์พูดว่าเป็นขาลงเราค่อย short ดีไหมคะ
ก็ดูเทคนิคครับผมว่าเป็นจุดแนวรับแนวต้านที่สำคัญหรือเปล่าครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นกราฟู
ทีนี้มาด ราคาทองไทยบ้างนะคะเผื่อว่าอันนี้คือเป็นราคาคร่าวๆก่อนเพราะว่าอย่างที่เรียนแจ้งว่าราคาทองคำเนี่ยมันต้องมีปัจจัยอ้างอิงจาก
ครับผม
rate exchange rate ในส่วนของค่าเงินบาทด้วยนะคะแต่เราจะมาดูคร่าวๆกันว่าเอ๊ะถ้าจำในส่วนของ
ครับผม
spot ที่บอกไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูราคาทองไทยคร่าวๆว่า ปัจจุบันเนี่ยราคาสวิงตัวอยู่ที่เท่าไหร่และถ้าหลุดบริเวณนี้รอซื้อตรงไหนดีนะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับในกรอบสั้นๆนะคะที่ผ่านมาไอ้ 27,900 เนี่ยก็คือแถวๆ 1,890 นั่นแหละนะคะแล้วก็ขึ้นมาสูงสุด
ครับผม
28,500 ประมาณนี้อันนี้คือที่ทั้งเดือนที่ผ่านมาวิ่งแค่นี้เลยค่ะ
500นะครับผม ครับผม
และถ้าหลุดค่ะหรือว่ามีโอกาสได้ย่อตัวเพื่อสวิงให้เราได้รอซื้อกันในช่วงสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้านะคะบริเวณ 27,500 กับ 27,000 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจเอาง่ายๆใช่ค่ะแล้วก็ถ้าท่านใดที่มีเก็บไว้แล้วและหากราคามันขึ้นไปด้านบนค่ะเราไปรอขายแถวๆ
ค่อนข้างสวยราคานะครับผม
29,200 29,500 นี่ก็คือกำลังดีสวยงาม
ยิ้มกว้างได้เลยครับผมถ้ามีซื้อไว้แล้วขึ้นไปตรงนั้นนะครับผม
ใช่ แบ่งขายไปบางส่วนได้เลยนะคะแล้วก็จะได้ในเมื่อมันขึ้นไปชนแนวต้านใหญ่มันจะย่อลงมาให้เราได้เก็บใหม่
ใช่ฮะ คือเผื่อเราไปขายเสร็จปุ๊บเราย่อลงมาปุ๊บก็ซื้อกลับไปเพิ่ม
ใช่ค่ะ
นะครับเล่นเป็นรอบๆไป นะครับส่วนก็ทางของพี่หมีก็ถ้าอย่างคล้ายๆกันนะฮะถ้าขึ้นมาแนวต้านเนี่ยถ้ายังไม่มีของถ้าคันมือ อยากเข้าสาธารณะเล็กน้อยครับ
อืม อืมติดไป
เล็กน้อยติดมือไว้แบบว่าจากอาจจะ 10% ของพอร์ตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมเล็กๆน้อยๆถ้าราคาดีขึ้นไปแล้วก็ ตัดขาดทุนไปที่จุดที่ว่าไฮใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะดีกว่า
คือที่สำคัญของขา short หรือว่าการขายทองคำแท่งก่อนล่วงหน้าเนี่ยคือ
โดยไม่มีของ คือการคัดให้ไวถ้า ผิดทางแล้วนะครับ
ค่ะวินัยในการลงทุนสำคัญที่สุดนะคะอย่าปล่อยให้โดนลากนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่าไปฝืนน้ำเชี่ยวค่ะ
ใช่ก็คืออย่าฝืนเทรนพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับอย่าฝืนเทรนอย่าเอาเรือไปขวาง
พอพี่กระทิงลากเทรนอยู่ค่ะตอนนี้
อ๋อ
<laughs> เราจะบู๊
พี่หมีก็อาจจะค่อนข้างเงียบๆหน่อยนะครับช่วงนี้อาจจะกลัวๆครับผมจากสถานการณ์ที่ผ่านมานะฮะ
แต่เดือนนี้ก็สวิง happy อยู่นะคะ
ใช่ครับสำหรับผู้ที่แบบว่า เล่น
เล่นสั้น
เทรดเร็วเล่นสั้นฮะ day trade อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ทีนี้ไม่ได้ส่งของค่าเงินบาทนะคะ จะสังเกตว่า ในปี 2020 ที่ผ่านมานะคะ ยังไม่หลุดบริเวณ 31 โดยประมาณเลย
นะฮะ
นะคะ ภาพรวมก็ยังอยู่ในลักษณะนี้อยู่เลย ถ้า ปัจจัยที่ต้องติดตามก็จะเป็นสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ค่ะ
คุกรุ่น นะครับผม ใช่
แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าจะไม่ไปไหนนะคะ ไม่มีหวือหวาหนักมากค่ะ อันนี้มาสรุปกันอีกทีนะคะ ว่าแนวรับแนวต้านโดยประมาณ ตามกราฟเมื่อสักครู่เลยค่ะ
ครับผมสำหรับก็เป็นทางพี่หมีก่อนละกันเนาะแนวรับเนี่ยครับผมอยู่ที่บริเวณ 1,885 กับ 1,875 เหรียญนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยสำหรับผู้ที่มีสถานะแล้วก็อาจจะแบบว่าถ้าอยากรอ short ก็บริเวณ 1,910 เหรียญถึง 1,930 เหรียญนะครับก็ดูบริเวณนี้จุดทำกำไรนะครับผมถ้า อยู่ที่ก็อยู่ที่ 1,910 เหรียญนะครับจุดตัดขาดทุนก็อยู่ที่ 1,930 เหรียญนะครับปัจจัยที่ต้องติดตามก็ยังคงเป็นเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโคโรนารวมถึงกองทุน SPDR นะครับก็อย่างที่แจ้งไปว่าช่วงเดือนนี้ก็สุทธิก็มีขายออกมามากกว่านะครับอาจจะเข้าทางพี่หมีก็เป็นได้นะครับส่วนก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจประจำสัปดาห์นะครับโดยอาจจะดูที่เป็นตัว Advanced GDP นะครับผมที่จะประกาศภายในสัปดาห์นี้ซึ่งของเดิมอยู่เนี่ยติดลบอยู่ 31.4% แต่คาดการณ์เนี่ยจะกลับมาเป็นบวก 32.0% กันเลยทีเดียวนะฮะก็ตัวเลขยังไม่ออกก็เป็นแค่ตัวเลขคาดการณ์ครับก็ยังไงก็ลองจับตาดูนะครับผม
ค่ะ
นะฮะ
พี่ก่อนที่พาบอกว่า
ครับผม
ทองไทยรอเข้าซื้อค่ะไม่มีของวันนี้ เหมือนทองหัดเดินแต่พร้อมโดดร่ม
พร้อมโดดร่ม
<laughs> ยังไงยังไง
ผมว่าพร้อมจะทิ้งแรงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ก็อย่างที่บอกค่ะแนวรับสำคัญของผู้ที่รอซื้อนะคะ ก็คือบริเวณ 1,850 เหรียญโดยประมาณนะคะ
อ่า
เส้นสำคัญ ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่ทันนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้ในส่วนของเส้นกราฟแนวรับสำคัญนะคะ
อ่า
แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เชื่อว่ายังคงวิ่งในกรอบเดิมค่ะ
อ่า
1,890 แนวต้านประมาณ 1,920 ถึง 30 เหรียญนะคะ
อืม
ภาพรวมก็ยังคงมองรอผลค่ะ ข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ แล้วก็การเจรจาที่ยังไงก็ว่าน่าจะไปเดือนหน้า แล้วก็การเลือกตั้งก็เดือนหน้าอยู่ดีเดือน
<laughs> อืม ครับผม
จริงๆก็
ก็ถึง
ย่อซื้อนะไซด์เวย์ไปก่อนค่ะ
อ่า ครับผมมีของติดไม้ติดมือไว้ก็
อุ่นใจ
ฝั่งซื้อน่าจะอุ่นใจกว่านะครับถึงแม้
<laughs>
อาจจะซื้อไว้แล้วก็ ลงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผม
ค่ะ
เออ
วันนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผม เออ ช่วงนี้ก็อาจจะค่อนข้าง จะว่าไปก็ค่อนข้างเงียบนะครับก็อย่างว่าแหละครับเนื่องจากราคาก็ไม่ได้ เคลื่อนไหวมากนะครับนักลงทุนบางท่านก็อาจจะไม่ได้จับตาดูเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเป็น ช่วงพฤหัสศุกร์อาจจะเริ่มแล้วฮะ
ใช่
ถ้าให้เดาเลยถ้าให้เดาพูดง่ายอาจจะได้เห็น ทองชวนเวียนเทียนเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่ามองง่ายๆถ้าซื้อปุ๊บขึ้นขายขายเสร็จลงมาซื้อต่อฮะก็เป็นรอบไปนะครับผม
ใช่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวน่าจะหวือหวาอีกทีสัปดาห์หน้ายังไงเดี๋ยวมาพบกับพี่หมีพี่กะทิอีกที่ในวันจันทร์หน้า
อ่า วันจันทร์หน้า น่าจะเข้มข้นเลยกันทีเดียวเพราะ
ค่ะ
วันเดียวนะฮะก็คือว่าพอไลฟ์วันจันทร์เสร็จใช่ไหมฮะก็วันถัดไปก็ต้อง ทำมา
บูมเลยนะโกโก้คันนะ
ครับผม <laughs> ได้ครับก็ มีลูกค้าท่านไหนจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ อ๋อถ้ายังไม่มีก็เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับช่องทางทำธุรกรรมกับทาง MTS Gold นะครับในส่วนของทองคำแท่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Line แอดนะครับ MTS Info นะฮะก็สามารถฝากเงินถอนเงินหรือว่าจะอยากได้แบบฟอร์มหรือว่าจะมีชำระเงินเข้ามาในส่วนของค่าสินค้านะครับผม นะฮะก็แอด
ชำระค่าทองเคลียร์พอร์ตนะคะ
ใช่ครับเคลียร์พอร์ตทั้งฝั่งซื้อฝั่งขายก็มีอะไรก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับผม
ค่ะเป็น Line Official Line ตัวใหม่สำหรับการเคลียร์พอร์ตแล้วก็เรื่องการทำธุรกรรมโดยเฉพาะค่ะ
ครับผมก็คือไลน์ตัวเนี้ยบอกดูง่ายๆก็ดูเหมือนครบวงจรกันเลยทีเดียวนะครับก็สามารถ add เพิ่มเพื่อนกันได้เลยนะฮะ
ค่ะเพราะว่าตอนนี้สำหรับนักลงทุนท่านใดที่เคยใช้ Line MTS Go J ตัวเก่านะคะเราได้ยกเลิกไปแล้วยังไง
ครับผมยกเลิกกันไปเลย
add ตัวใหม่นะคะเป็น @mtsinfo ได้เลยค่ะ
ครับผม ต่อไปก็เรื่องออมทองนะครับก็สำหรับนักลงทุนที่แบบว่าอาจจะ ไม่ได้พร้อมที่แบบว่าจะ ซื้อเลยทีเดียวหรือว่าแบบอาจจะแบบทยอยซื้อทีละนิดทีละหน่อย
อยากจะทยอยเก็บค่ะอือหือ
นะครับก็แนะนำเป็นโปรแกรมตัวออมทองนะครับผม
ค่ะโดยออมเริ่มต้นแค่150บาทแต่สามารถซื้อได้ real time 24 ชั่วโมงเหมือนกัน
ข้อดีจริงๆนะครับผมสำหรับบางทีนักลงทุนแบบ
ค่ะ
ช่วงเวลาทำงานไม่มีเวลาดู
อ่า
ฮะอาจจะแบบช่วงกลางคืนแวะเข้าห้องน้ำเปิดมาดูราคาเฮ้ยฉันอาจจะซื้อนิดหน่อยอะไรเงี้ยจะฝันดีกันไปนะครับผม
เก็บ ค่ะ
โอเค ครับผม
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะที่จะเตรียมพร้อมค่ะสำหรับการเปิดบัญชีทองคำแท่งนะคะเพื่อ
ครับผม
รอเลยค่ะการสวิงตัวในสัปดาห์หน้านะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางดังนี้นะคะหรือโทรเข้ามาที่
อ่า ครับผม ครับผม
027707788 นะคะเพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่ Marketing ได้เลยนะคะ
ครับผม โอเคครับผมก็ขอบคุณคุณพี่กรณ์ทิพาด้วยนะครับวันแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนแวะคุยกันตลอดเลยนะครับผม
คิดถึงนะคะยังไงจันทร์หน้าเจอกันนะคะ
ครับผมก็ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับ วันนี้นะครับผม
ค่ะยังไงจันทร์หน้าเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ